เขียนรักให้ได้รักทำแบบนี้ วันนี้ผมมีทางลัดดีๆนะมาฝากกันในการเขียนเพื่อที่จะให้ได้รักอย่างที่เราเขียนเว้ย ดีไหมถ้าเกิดเราเขียนเขาเรียกว่าสเปคใช่ไหมกำหนดสเปค1 2 3 4 5 8 9 10แล้วมันก็ได้ตามนั้นด้วย ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนเลยคือ 2 อย่าง 1 คือสเปคที่ยอมไม่ได้ คืออะไร เวลาคุณจดลงไปในกระดาษเนี่ย ผมจะบอกเป็น how to ให้นะ คือเอากระดาษ A4 มา 1 แผ่นนะ เราเขียนเลยว่าสเปคที่ฉันยอมไม่ได้เว้ย หมายความว่าถ้าเกิดไม่ตรงกับสเปคในนี้ ยอมไม่ได้ห้ามคบ ห้ามเป็นแฟนเข้าใจไหมครับจะเป็นเพื่อนหรือไม่เป็นเพื่อนกันแล้วแต่คุณ แต่ห้ามนำมาพิจารณาในการเป็นแฟน เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะ ยอมไปก่อน พอยอมแล้วเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าเดี๋ยวมีความรักแล้วเดี๋ยวเขาจะยอมลดละเลิกในสิ่งนั้น ซึ่งมันยากมาก ผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะ แต่ว่าโคตรยากดังนั้นเนี่ยให้คุณกำหนดสเปคตั้งแต่แรกเลยว่าไม่ได้ตามข้อที่ 1 ไม่โอเค วิธีการก็คือให้คุณเขียนเลยว่าสเปคที่ 1 ไม่โอเคนะ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเขียนว่าอ่ะที่ยอมไม่ได้ข้อแรกเลยก็คือไม่เที่ยวกลางคืน ฉันไม่ชอบผู้ชายฉันไม่ชอบผู้หญิงที่เที่ยวกลางคืน ข้อต่อไปไม่กินเหล้าสูบบุหรี่ไม่กลับดึกคุณจะต้อง fix 100%นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะได้แฟนที่ใช่นะ ต้องไม่ยอมข้อเหล่านี้เด็ดขาด หลังจากที่คุณเขียนสเปค ข้อแรกแล้วว่าสเปคที่ 1 ไม่ยอม สิ่งที่ตามมาคือต่อไปต้องเป็นสเปคที่ยอมได้แล้ว แต่ว่ายอมในที่นี้คือไม่ใช่ว่าไม่มีเลยต้องมีบ้าง และนั่นแหละเป็นการที่คุณจะสามารถที่จะดึงดูดผู้ชายที่ใช่อ่ะได้เกิน 1 คน แต่ต้องผ่านกรณีแรกก่อน สมมติมี 2 คนยกตัวอย่างมี 2 คนก็สามารถที่จะเช็คได้แล้วว่าเฮ้ยคนไหนดีกว่า ฉันชอบคนไหนมากกว่ากัน นี่คือสเปคที่ยอมได้ เช่นข้อที่ 1เป็นผู้ชายอบอุ่น คุณก็ต้องไปคิดแล้วว่าโอเค อาจจะยอมได้เว้ยเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่อบอุ่นก็ไม่เป็นไรข้อที่2โรแมนติกถ้าเกิดเขาไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร ถ้ามีก็ดีข้อที่ 3 ตื่นเช้า ข้อที่4ชอบเล่นบาสเกตบอลชอบเล่นกีฬาเหมือนกับคุณ คุณเขียนมันลงไปและข้อเหล่านี้คือข้อที่เขาเรียกว่าสเปคที่ยอมลดได้พอคุณเขียนอย่างนี้นะครับสเปคทั้ง2ข้อเนี่ยคุณจะสามารถที่จะดึงดูดผู้ชายที่ใช่ได้ ผู้ชายที่มาจีบคุณอ่ะก็จะมีแต่ผู้ชายที่ คุณต้องการอยู่แล้ว ส่วนผู้ชายที่ไม่ต้องการคุณก็ตัดไปตั้งแต่แรกแล้วไงครับ ดังนั้นเนี่ยผู้ชายที่เข้ามาแล้วเป็นตัวเลือกให้คุณเห็นไหมให้เป็นตัวเลือกด้วย เป็นตัวเลือกให้คุณเนี่ยคือผู้ชายที่โอเคแล้วไงเขาผ่านข้อ1มาแล้ว ดังนั้นข้อที่2เนี่ยเอ้ยคนไหนมีอะไรดีกว่าก็งัดเข้ามานะครับ ก็มีโปรโมชั่นดีกว่าก็งัดเข้ามา แต่คุณการันตีได้ว่าข้อแรกเขาไม่มีแล้ว สิ่งที่ฉันไม่ชอบไม่มีแล้ว เหลือได้สิ่งที่เขาต้องเพิ่มไงเขาจะเพิ่มคะแนน คนนี้เพิ่มคะแนนอย่างนี้ คนนี้เพิ่มคะแนนอย่างนี้ คุณค่อยไปตัดสินใจอีกทีหนึ่ง ดังนั้นถ้าอยากจะเขียนรักให้ได้รักใช้ 2 ข้อนี้เลยครับ